สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่เจ้ารถน้ำมัน ยี่ห้อ อาร์ เอ็ม ซี City นะครับ ได้มาจากร้าน มิสเตอร์ DIY คันนี้เห็นอย่างนี้เนี่ย แต่จริงๆก่อนนี้เราเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งคัน ก็คือเจ้ารถปูนใช่ไหมครับ Mixer Truck วันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับ ในซีรีส์เดียวกัน เราจะมารีวิวเพิ่มเติมกัน พี่เทียนหยิบมาหนึ่งคันวันนี้เอามาดูกันเลยอ่าอันดับแรกครับ สเกลนะครับหนึ่งต่อหกสิบสี่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถจำลองที่ ขนาดมาตรฐานสำหรับเด็กๆเล่นเนาะราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองหนึ่งต่อหกสิบสี่ นะครับ อ่ะก่อนแกะดูซิอ๋อร้านหลังไม่มีไม่มีรูปของคอลเลกชันเขานะครับ จริงๆ มีหลายรูปแบบเนาะทั้งรถบรรทุกรถ รถน้ำมันนะครับ รถดับเพลิงนะครับ แล้วก็รถปูน รถตู้คอนเทนเนอร์นะครับยังไงเพื่อนๆ ถ้าเจอร้าน Mixer DIY แล้วสนใจหลังจากที่ดูคลิปนี้ลองหาซื้อหาชมกันได้ หรือในเว็บออนไลน์น่าจะมีขายนะครับ อันดับแรกเลยอ่ะแกะออกมา อ่า ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวรถเนี่ยมันก็จะล็อกมาจากด้านล่างอย่างนี้ แต่ว่าคลิปนี้เราแกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเขาจะมีน็อตสองตัวเนาะ เราก็ใช้ไขควงเล็กๆแบบเนี้ย ไขไขไขปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกตรงนี้ออกมานะครับ นี่เห็นไหมมีท่อนนี้ปุ๊บนี่ล็อกมาเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาเราเขาขนส่งหรือว่าเราซื้อมาเนี่ย มันจะไม่ได้หลุดออกมาจากกล่องเนาะ เพราะรถเนี่ย อ่ะมาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวรถเป็นยี่ห้อแมนนะครับ ยี่ห้อแมนคือเป็นรถที่มีความนิยมในฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งอเมริกาครับ ยี่ห้อแมนนี่รุ่น ที จี เอส นะครับ หน้าตรงปกนะ ว่าเป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะครับ แมน ที จี เอส ดูเลยนี่ แมน ที จี เอส นะครับ ตัวหัวคนห้องคนขับเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กลงสีสำเร็จมาสีน้ำเงินนะครับ มือจับสีดำ ตัวตัดด้วยสีดำ แล้วก็มีแถบสีเงินตรงนี้ ตรงยี่ห้อเป็นแถบสีเงินเห็นไหมรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ใหญ่ดู เทียบกับฝ่ามือก็ประมาณฝ่ามือนะครับ แต่รายละเอียดราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถือว่า ออกแบบมาได้ก็คุ้มค่านะ ถ้าเทียบกับทั้งซีรีส์นะครับ ถ้าซื้อทั้งซีรีส์ก็อาจจะจบประมาณสัก แปด คัน คันละร้อยกว่าบาทก็ประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็คุ้มค่าอยู่ อ่ะมาดูด้านล่างนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว Mixer Truck ที่เราเคยมีก็คือ ไม่มีลานนะครับ อันนี้เป็นล้อฟรีทั้งหมดเนาะ ด้านหน้าเป็นสองล้อนะครับ ด้านหลังเป็น สอง สี่ หก แปด รวมกันเป็นรถสิบล้อพอดีนะครับ นี่มีรายละเอียดของถังน้ำมัน นะครับ ถังน้ำมันนะครับ นี่ แล้วก็พวกเพลาต่างๆ โช้คด้านหน้าให้เห็นนะครับ มีวิ่งมาเป็นเพลาด้านหลัง แล้วก็มีการชน มีระบบไฟ แล้วก็มีน็อตเนี่ยเขามีน็อตค่อนข้างเยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับ ล้อด้านหลังเป็นล้อคู่นะครับ ล้อหน้าเป็นล้อเดี่ยว แล้วก็ตัวแม็กอ่ะมาดูใกล้ๆนี่ตัวแม็กนะครับ สีเงิน ดูรายละเอียดใช้ได้เห็นไหมเห็นไปถึงน็อตเลยมีกี่ตัวนับได้เลยนะครับ อ่ามีเวลาลองนับดูนะนี่กระทะล้อหน้านี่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 น่าจะมีน็อตเท่าไหร่เนี่ยสิบตัวสิบสองตัวนะครับ แล้วก็ห้องคนขับนะครับ ประตูเปิดไม่ได้ แต่ว่ามีบันไดทำจำลองขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมรายละเอียดเขาเก็บดียังไง ท่อไอเสีย ถ้าปกติถ้าไม่เน้นเนี่ย ก็คือทำสีน้ำเงินไปเลยง่ายๆครับนี่ท่อไอเสียทำมาแล้วมีรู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 ด้วยเห็นไหม เป็นท่อดูดอากาศเห็นไหมครับโอ้โหไม่ธรรมดา แล้วก็ เนื่องจากเป็นรถน้ำมันนะครับ ด้านบนเขาก็ต้องมีฝาถังน้ำมันแบบนี้ อันนี้เป็นรถขนาดเล็กเนาะสิบล้อ แล้วก็ นี่มีระบบสายท่อสายน้ำมันต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนหลังคาของรถบรรทุกก็ทำเป็นจำลองไอ้พวกช่องเปิดระบายอากาศมาด้วยนะครับกระจกด้านหน้าเป็นกระจกใสแต่ว่าด้านในเป็นสีดำเลยอาจจะมองมืดๆนิดนึงแต่ถ้าเราดูดีๆจากด้านนี้อ่ะนี่ด้านนี้เห็นไหมใสมองทะลุเลยเห็นเห็นนิ้วด้านนู้นไหมนะครับด้านในมีพวงมาลัยมีเก้าอี้คนขับเก้าอี้คนขับดูดูเก้าอี้คนขับนะครับ สองที่นั่งแล้วก็นอกจากเก้าอี้เนี่ยสังเกตไหมเก้าอี้ไม่ได้ชิดด้านหลังเพราะด้านหลังเขาจะมีเป็นแคปนะครับเรียกว่าแคปเป็นที่ใส่ของของคนขับรถอยู่ด้วย รายละเอียดสมจริงสุดๆนะครับ นี่แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นเหมือนกับ ตัวแท่นบังคับหรือว่าแท่นวางของนะครับแต่ว่าด้านขวาจะเป็นเหมือนกับถังเติมน้ำหรือว่าเติมน้ำมันเห็นไหมสองฝั่งไม่เหมือนกันนี่แบบนี้อันนี้แบบนี้ครับรายละเอียดค่อนข้างดีแต่ว่าน้ำมันหรือว่ารถบรรทุกยี่ห้อนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นในเมืองไทยเนาะอาจจะมาจากมาเลเซียหรือว่าจากของทางอินโดนีเซียนะครับเราก็เลยไม่คุ้นตาแต่ว่าก็ถือว่าทำมาได้สมจริงนะครับอ๋อแต่เสียดายด้านหลังไม่มีตัวทะเบียนมาให้นะจริงๆน่าจะมีทะเบียนตรงนี้หรือว่ามีไฟมานิดนึงนะครับอันนี้มีแต่แบบสีขาวแดงมาเป็นคำเตือนว่าปกติน้ำมันเนี่ยรถน้ำมันเราก็ไม่ควรจะขับเข้าไปใกล้ๆเนาะเพราะบางทีเขาอาจจะมองไม่เห็นเรานะครับ อ่าแล้วก็มีกันชนมาให้ด้วยด้านข้างนะครับเป็นตัวพวกที่กันแท้งน้ำกันถังน้ำมันนะครับเหมือนจริงสองฝั่งนะครับรายละเอียดนี่แล้วก็บนบนหลังคาของแท้งน้ำมันนะครับนอกจากจะมีฝาเนี่ยเขาทำเป็นลวดลายเหมือนเหล็กจำลองมาให้ด้วยนะครับนี่ปีนบันไดขึ้นมาตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขั้นเนี่ยขึ้นไปปุ๊บจะเจอทางเดินเป็นแบบเหล็กแล้วก็มีฝาถังน้ำมันลงสีเงินมาเห็นไหมครับรายละเอียดสมจริงมากเสียดายตรงนี้นะครับเป็นลงเป็นสติกเกอร์ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบสกรีนมาแต่ว่าตัวด้านหลังเนี่ยเป็นสกรีนมาเลยนะครับเป็นสกรีนมาแล้วก็สีตรงนี้ก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีคือดูนี่เห็นไหมไล่สีนะไม่ใช่แบบแค่พ่นพ่นให้มันจบคือทำให้มันเหมือนจริงสมจริงนะครับเห็นไหมเหมือนกันสองฝั่งนะครับ สำหรับคันนี้เพื่อนๆดูคลิปแล้วกับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถ้าสนใจหรือคิดว่าอยากได้นะครับลองไปดูกันได้ร้าน มิสเตอร์ DIY หรือว่าหาตามเว็บออนไลน์นะครับ Lazada Shopee น่าจะมีขายเผื่อได้ราคาถูกกว่านี้นะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ